ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตอต้อมรถไถนะครับผม มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง อยู่กับหน้างาน 50,000 บาทนะครับ หลังจากมาดองไว้โดนเติบแล้วครับผม โอ้ ไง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 ครับ เดี๋ยวคลิปนี้สิพามาเบิ่งหางใหม่เพิ่นไถนะครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผม เรื่องน้ำหนักนี่ โอ้ แน่นอนครับ หนักดีครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นตอยูคาที่เอาออกแล้วนะครับผม มันบ่มีหม่องไว้นะครับ ต้องเอาไว้กลางไฮ่นานะครับผม โอ้ย เสียงไถเข้าดีครับพี่น้อง ใบใหญ่ๆ นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นดินทรายแกมหินนะครับ หินลูกรังนะครับผม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ หินครับ หิน หินครับ หิน โอ้ ได้การครับ ของใหม่นี่มันดีจังซี่นี่ตัวครับพี่น้อง แจ๋วครับ แจ๋วเนี่ย แต่ก่อนนี่ตอยูคานี่เอามากองไว้นี่นะครับผม เพิ่งจะได้เข้ามานะครับ นี่ครับ ป่านนี้ได้เอายับไปนะครับผม เพราะว่าหม่องนี้ดินยังบ่ทันได้ไล่หนีนะครับผม อาจสิไถยากแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าฮากยูคามันหลายนะครับผม เป็นทรงหึกๆ นะครับผม เพิ่นเอาใส่ 88 ก๊อปของเฮานี่แหละครับผม มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะครับผม โอ้ มีแต่เสียงขี้หินพี่น้อง โอ้ย จนบ่เห็นฮอดรถครับ ไถหินกับเขานะครับพี่น้อง เบิ่งดินะครับ มีแต่หินลูกรังนะครับนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นหินนะครับ ได้การครับ ได้การ ราคาก็จับต้องได้นะครับผม ใกล้เป็นรูปเป็นร่างไฮ่นาแล้วได้พี่น้อง ยังแต่ขึ้นคันนะครับผม มื้อนี้ก็มาลุ้นนำไปนำกันครับ ว่าจะจบบ่จบครับผม ถ้าบ่จบก็น่าจะมีต่อมื้ออื่นนะครับ แหม ไปไสอีกละบัด พามาชมหางนะครับ ไถหินลูกรังนะครับ บ้านผมเอิ้นหินแห่แหละพี่น้อง ไถไฮ่สองคือกันนะครับนี่ ธรรมดาซะที่ไหน โอ้ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง โอ้ย หินเป็นตาหน่ายพี่น้อง แต่ว่าก็ดี แต่ว่ามันก็ยังซุ่มอยู่นะครับผม แต่ไปฮอดยามเดือน 4 เดือน 5 นี่ โอ้ย ย้านเฮ็ดบ่ได้อยู่ครับ ดินเป็นตาแก่นนะครับผม ดีแต่ว่ามันก็ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ทันโดนนะครับ ดินก็ยังมีความซุ่มอยู่นะครับผม ก็ได้การอยู่ครับ ของนาเพิ่นก็ว่าย้านดินแก่นนะครับ เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดไวนะครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ไฮ่นาไฮ่ละ 4 ไร่นะครับผม ส่วนดินตัวนี้ก็สิได้งัดขึ้นคุณทางให้เพิ่นนะครับนี่ สิเป็นคุณทางนะครับนี่ ก็สิบ่ได้ไร่หลายนะครับผม M88 ก๊อปของเฮานี่ก็ได้ทำการตัดหลังคาเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อ้ายลาวว่ามันไปยากมายากนะครับผม มันสูงหลายนะครับผม ตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ตัดก็บ่ยากนะพี่น้อง ตัดจากพื้นวัดขึ้นมาคืบหนึ่งหั่นครับ ตัวนี้ก็เอาหินเจียตัดนะครับผม แต่ว่าถ้ามีแก๊สก็แนะนำเอาแก๊สนะครับ ถ้าผู้มือนิ่งก็ย้านมันแตกใส่พี่น้อง อันตรายครับผม ตัดลงแล้วเป็นไดพี่น้อง รูปทรงนี่ โอ้ ได้การเลยครับผม โอ้ โซ่ยขี้หินแล้วครับ โอ้ เสียงตัดฮากไม้ดังปุดเลยพี่น้อง ได้การครับผม อาจจะมีหินอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็บ่ใช่ปัญหานะครับผม จิบๆ ส่ำนี่ครับผม ไถไปไถมาก็พอเป็นดินเหนียวครับผม เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ว่าตัดหลังคาลงงามกว่าบ่ตัดอยู่บ่ครับ ผมก็ว่ามันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง โอ้ ใหญ่หลายครับผม ดองไว้นี่บ่แม่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่พี่น้อง ก็คาไปเฮ็ดงานทางอื่นอยู่นะครับผม ก็ให้เพิ่นเอาไม้เอาหยังออกนำล่ะครับ กอมันสิบ่ได้เฮ็ดนะครับ ถ้าสิมาเขี่ยวเพิ่นมันก็บ่คือนะครับพี่น้อง เบิ่งกองไม้ครับ กอไผ่สองกอ กองไม้จะอยู่กลางไฮ่นาแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของนาเพิ่นมีนาอยู่ 4 ไร่นี่แหละครับ ก็สิเอาไปไว้ท่งอื่นก็บ่ได้นะครับ มันบ่แม่นนาเพิ่นนะครับ ก็เลยมันสิได้อยู่กลางไฮ่นาแบบนี้นะครับผม กองไม้ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นโบช่างก๊อปนะครับ ช่างก๊อปเทอร์โบ ผมก็บ่จักหรอกครับ บ่เคยได้ยินชื่อคือกันพี่น้อง ช่างก๊อป ช่างก๊อปมาแต่ทางไหนล่ะ ผมก็บ่จักคือกันครับ <laughs> อันนี้ก็มีติดเทอร์โบกับคายปั๊มนะครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็แรงคือกันครับ <laughs> พอวัดพอเหวี่ยงกับ M88 ของเราได้เลยพุ้นล่ะครับ บ่หนีกันหลายนะครับ แต่ว่าก็ถามว่าหนีกันบ่ ก็หนีกันอยู่นะครับผม แต่ว่ามันก็พอวัดพอเหวี่ยงกันได้ครับผม ถ้าแม่นมวยก็ชกกันได้นะครับผม ระหว่าง 75 กับ M88 นะครับ ครับ อันนี้บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วนะครับผม จั่งใดก็แล้วบ่แล้วก็สิถ่ายให้ชมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้จอดรถถ่ายนะครับผม รถเจ้าของจอดอยู่พุ้นนะครับ บ่มีผู้ถ่ายให้พี่น้อง ถ่ายเองครับผม ส่งเองกินเองไปเลยครับ ทำงานเกียร์สองได้สบายนะครับผม เดี๋ยว ประหยัดต้นทุนไปอีกแสนสองแสนนะครับ 2-3 แสนนะครับผม ก็แฮงดีอยู่นะครับ บอดี้ก็บอดี้เดียวกัน ผิดแต่บ่มีเทอร์โบนะครับผม นี่ก็มี FC โทรมาขอซื้อเทอร์โบ M88 นะครับผม ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ว่าไปนครสวรรค์นะครับผม คอนหวัน คอนหวันนะครับ จบกันที่ 20,000 บาทนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับ เทอร์โบผม บ่มีแล้วครับบาดนี้ <laughs> ขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปนครหวันนะครับ เอาไปใส่ 75 ครับผม เพิ่นว่าบ่มักโบแต่งครับ เพิ่นมักโบเดิมนะครับ จัดไปครับพี่น้อง ราคากระชับมิตรนะครับผม แม่นเอาไว้ผมก็บ่ใส่คือเก่า ผมก็เลยขายครับ <laughs> ขายเรียบร้อยแล้วครับผม ไปนครหวันแล้วครับผม ผู้ไถเข้าดีนะครับผม ได้การ ได้การครับ กล้องขี้ไถนี่ก็ใช้ได้นะครับผม แจ๋ว โอ้ ไถหินโชว์เลยครับพี่น้อง แจ๋วเนี่ย เออ กองขี้เหอะไม้นะครับผม หลังจากดองไว้โดนเติบครับ มื้อนี้เพิ่งได้มาเก็บนะครับผม ฟังเสียงเบิ่งเด้อพี่น้อง หินล้วนๆ ครับ โอ้ย เสียงปาดฮากยูคานะครับผม เอาครับพี่น้อง ถ่ายหลายก็เกรงใจเพิ่นนะครับผม นี่ก็จอดรถถ่ายแล้วครับ เอา เดี๋ยวสิถ่ายไปให้ชมไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ขอตัวไปเฮ็ดงานนำเพิ่นก่อนครับพี่น้อง จอดดูหลายก็ย้านอ้ายลาวว่านะครับ กองไม้ครับ เดี๋ยวแต่ขึ้นคันนะครับ ทางพุ้น ผมก็สิขึ้นคันนะครับ ให้เพิ่นส่งดินให้ กะ เอา เดี๋ยวจั่งใดสิอัปเดตหน้างานไปให้ชมเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง คัน มันก็เคลียร์ไม้มาต้อมไว้หม่องเดียวกันนะครับผม จัดการ อ่ะ พู้นแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ